สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าของแอมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะแอมเอา Next Generation ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ในชุดสีของสีดำคันนี้เนาะมาในชุดแต่งที่ดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นชุด Y กระจังหน้ากันชนหน้าใหม่ยกเซตให้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับ Wildtrak Next Generation นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แล้วก็มีเฉดสีให้ลูกค้าได้เลือกหลายเฉดสีด้วยนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ มี หก สปีด มี สิบ สปีด แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้รถของ Wildtrak ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมจะพามาดูนะคะ อัปเดตเนาะสำหรับตัวชุดแต่งทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้ารอเนาะสิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับตัว Y ด้านหน้านะคะ ชุดสเกิร์ตด้านหน้า ชุดกันชนด้านหน้านะคะ ชุดกระจังหน้ามีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ Wildtrak นะคะ Next Generation ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มแรกนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้า Ford ภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะคะ อันนี้ใหญ่มากเนาะทำการครอบเข้าไปกับชุดเดิมนะคะ จะใส่สวมเข้าไปกับชุดเดิมนะคะ ชุดเดิมจะไม่มีการถอดออกนะ จะใส่เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีดำสีแดงหรือสีขาว หรือสีใดๆที่ลูกค้าต้องการนะคะสำหรับฟอร์ดภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ยังคงความเป็น Wildtrak อยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นสีกาไฟที่เป็นช่องระบายอากาศตรงนี้เนาะแล้วก็รวมถึงสเกิร์ตนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์สุดๆของชุดแต่งในรถคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นสเกิร์ตของ Y นะคะ จะครอบจากด้านข้างฝั่งนี้เลยนะคะ ครอบมาถึงตัวตรงบริเวณของไฟตัดหมอกให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวซิลิตัวยางตัวนี้นะคะ ที่สามารถกันน้ำให้เนาะสำหรับรายละเอียดของตัวเนื้อบอดี้ของเขานะคะ วัสดุแข็งแรงมากนะคะ วัสดุหนามากด้วยเช่นกันนะคะสำหรับตัวบอดี้ภายหน้ารถ แล้วก็ใส่ตัว Y ตัวนี้เข้าไปเพิ่มด้วยนะคะสำหรับตัวชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นลักษณะของ Wildtrak นะคะ จะมีสีเงินเงาตัวนี้ด้วย แล้วก็ตีโลโก้ของคำว่า Y ตัวนี้เข้าไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดแต่งที่อยู่ในโซนของด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าหรือว่าจะเป็นตัวชายกันชนที่อัปเกรดมาใหม่ให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ เราก็ใส่เป็นครอบให้ด้วย แล้วก็ติดอะคริลิกเรนเจอร์อันนี้ให้ด้วยเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวชุดแต่งเสริมเพิ่มขึ้นมานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในโซนของด้านข้างนะคะ ตัวชุด Y ตัวนี้ก็ครอบมาถึงด้านข้างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มล้อเนาะซุ้มล้ออันนี้ก็มีคำภาษาอังกฤษ W I L D นะคะ เป็นทรงเหลี่ยม เป็นทรงซุ้มขนาด เก้า นิ้วนะคะ อันนี้ตีโป่งขึ้นมา แต่สำหรับชุด Y นี้นะคะ ไม่ได้ตีบอดี้รถออกมานะคะ ไม่ได้ขยับตัวบอดี้รถออกมาเนาะ เราจะใส่ความหล่อโดย ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ ซุ้มล้อแบบเรียบแบบเหลี่ยม ขนาด เก้า นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็แม็กยาง ยางของนันกลางแม็กของ Oasis นะคะ ซีรีส์ ขอบ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งจะไม่ล้นออกมาจากตัวพื้น ซุ้มล้ออันนี้นะคะ ไม่ได้ยกหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนโช้คช่วงล่างใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เปลี่ยนแค่ยางกับตัวแม็กนั่นเอง เนาะแล้วก็ตัว body ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ตัวครอบตัวกระจกตัวเบ้ากันรอยนะคะ บันไดข้างราวหลังคาใส่เสริมเพิ่มให้ในส่วนของฟิล์ม นะคะ ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้อย่างดีนะคะ รอบคันขนาดเท่าไหร่นะคะ อยากได้ฟิล์มยี่ห้ออะไรก็ request กันเข้ามาได้เลยนะคะกันสาดอันนี้ตรงรุ่นของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นกันสาดสี่ชิ้น ราวหลังคานี้ก็มาคู่ตัวรถของเขาอยู่แล้วเนาะแล้วก็รวมถึง sport bar ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็มาคู่ตัวรถของ Wildtrak อยู่แล้วเช่นกันนะคะอ่ะ สำหรับตัว body ของเขานะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆนะคะ อันนี้ก็ยังเป็น body เดิมๆ สิ่งที่เราเสริมเพิ่มให้ลูกค้านะคะนั่นก็คือตัวชุดแต่ง เริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มล้อหรือครอบไฟหน้านะคะ หรือจะเป็นตัวสเกิร์ตที่อยู่ในส่วนของด้านหน้านั่นเองนะคะอ่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์กำลังมองหาชุดแต่งต่างๆนะคะ ก็ทักเข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ หรือจะสายตรง ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า หก สี่ เก้า หก สี่ กับแอมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวดูรอบรถไปก่อนเนาะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ในโซนของต่างจังหวัดเนาะแล้วอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ อยากได้โปรโมชั่นเหมือนรถคันนี้นะคะ ที่แอมกำลังรีวิวอยู่นี้เนาะเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ มีบริการดีๆ ด้านการส่งมอบรถ มีบริการดีๆ ด้านการไฟแนนซ์ให้ลูกค้าด้วยทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ ฝากรถแต่ง Next Generation ปี สองพันยี่สิบสอง เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวชุด สเกิร์ตหน้าที่เป็นรุ่น Y นะคะ ทั้งสเกิร์ตหน้าแล้วก็ตัวซุ้มล้ออันนี้ที่เราใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ มีข้อเสนอแบบไหนก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเนาะลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแบมจะรถรุ่นไหนนะคะ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ เขาเรียก